สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าจตุพรอ้างข่าวลือไฟเขียวหักดิบย้ายขั้ว เพื่อไทยส่อกินรวบนายกรัฐมนตรีอุ้มก้าวไกลร่วมรัฐบาล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ใช้ชื่อตอนว่า คิดดีๆ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ การเปลี่ยนตำแหน่งประธานสภาจากนายสุชาติมาเป็นนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติอย่างฉับพลัน ในช่วง2คืนสุดท้ายก่อนที่การประชุมสภาเพื่อโหวตจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมคาดว่าน่าจะมาจากข้อเสนอแลกเปลี่ยนตำแหน่งกันใหม่ จึงทำให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นง่ายดายไม่มีการต่อต้านจากนายสุชาติเลยนะครับ สิ่งสำคัญได้เปิดเผยในเชิงสมมุติถึงการเจรจาจัดวางตำแหน่งทางการเมือง ว่าถ้าต้องการแลกเปลี่ยนตำแหน่งกับบุคคลใดเนี่ยต้องศึกษาความต้องการของคนคนนั้นด้วยนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคนที่เคยเป็นรองประธานสภามาก่อนก็เสนอความอยากให้เป็นประธานสภา และเมื่อผิดคำพูดแล้วเนี่ยจึงเจรจากันใหม่โดยพิจารณาว่าเขายังมีความอยากจะเป็นอะไรต่อหรือไม่อย่างไร ถ้าหากว่าเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ควรจะเสนอให้เป็นรัฐมนตรีว่าการ ดังนั้นการเสนอแลกเปลี่ยนตามความอยากจะราบรื่น และทำให้ฝันหวานจึงไม่แตกต่างไปจากการหลอกต้มตามความอยากกันต่อไปอีกนะครับ การต้มตามความอยากเนี่ย มันทำให้เกิดความสวยงาม ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยิ่งกว่าการยึดมั่นประชาธิปไตยว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่อย่าเพิ่งเชื่อจนสุดใจนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่อยากให้คำพูดของผมเนี่ยไปสร้างความผิดหวังให้กับใครต่อใครหรอกครับ ที่พูดเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแต่ธรรมชาติของเขาเนี่ยเมื่อถึงจุดที่หักเห จิตใจเขาก็จะไม่มั่นคงทุกครั้งทุกคราวนั่นแหละครับเหมือนกับการพูดว่ากลับบ้านเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วยังเปลี่ยนใจนี่ก็20กว่าครั้งเข้าไปแล้วนะครับ ตามแผนเดิมเนี่ย ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่13กรกฎาคมนี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะไม่ผ่านเกณฑ์มติรัฐสภาหรอกครับ จะเปิดโอกาสให้ลงมติเลือกอีกครั้งหนึ่งเพื่อดันไปให้สุดทาง ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อถึงปลายทางจุดสิ้นสงสัยแล้วก็จะมีข่าวลือตามมาถึงการอ้างไฟเขียวให้โหวตเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย โดยมีพรรคก้าวไกลเนี่ยยังอยู่ร่วมรัฐบาลได้ ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีการพิสูจน์นะครับว่าความจริงเป็นอย่างนั้นหรือไม่อย่างไร แต่สิ่งสำคัญ คือการเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ 13 กรกฎาคมเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องที่น่ากังวลครับแผนเดิมของบางฝ่ายตกลงกันเอาไว้จะให้นายพิธาโหวตถึง3ครั้งนะครับตามที่นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาคนที่2จากพรรคเพื่อไทยได้กล่าวอ้างไว้นะครับคือวันที่ 13 กับวันที่ 19 แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 20 กรกฎาคมเพื่อให้พิสูจน์เสียง376 เสียงจนสิ้นสงสัย และพอไปไม่ได้แล้วเนี่ย จะเลี้ยวแยกย้ายข้ามขั้วกันไปแต่การเมืองเนี่ยมันกลับถูกปั่นอ้างว่าไฟเขียวมาชิงไหวชิงพริบสร้างความเชื่อจนป่วนไปหมดนะครับทำให้คนตัวสูงโย่งเนี่ยอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีซะเองแต่แผนใหม่ยังมีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ เมื่ออ้างไฟเขียวมาต้มรอบแรกคือรอบเลือกประธานสภาไปแล้วเนี่ย มีคนเชื่อง่ายได้ก็อาจจะย่ามใจสิครับ อาจจะอ้างไฟเขียวซ้ำอีกกับการเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อเปิดทางให้แคนดิเดตบางพรรคเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นแทน เท่ากับว่าเป็นการหักดิบการย้ายขั้วดังนั้นเนี่ยนะครับ ในวันที่ 13 กรกฎาคม กลุ่มอำนาจเดิมจึงชั่งน้ำหนัก 50-50 กันอยู่ว่าถ้าสามารถปฏิบัติการงูเห่าสวภาได้เรียบร้อย เขาก็จะเล่นเกมฟัดกันในวันแรกเลย ถ้าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีความมั่นใจจากงูเห่าสวภาแตก ทำให้เสียงในสภาผู้แทนเกินครึ่งคือมีจำนวน251 เสียงขึ้นไปเนี่ยนะครับ เขาคงจะไม่ปล่อยให้เกิดความเสี่ยงไปถึงการโหวตนายกวันที่ 19 หรือไม่ก็วันที่ 20 กรกฎาคมนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่น่าไว้วางใจ เพราะว่าคู่เจรจาอาจจะมีอาการกันล่อนด้วยการอ้างไฟเขียวจนหวั่นไหวและมีอันตรายทางการเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่เฝ้ารอคอยมานานแสนนานแล้วนะครับผมย้ำอย่างนี้ครับ เสียงงูเห่าที่จะเลื้อยมาหนุนข้ามขั้วเนี่ย มีรายงานตัวเลขชัดเจนถึงคนที่มาแบบ 100% แล้วเนี่ย40 คนนะครับ แล้วก็จะมาแบบ 70% เกิน 63 คนขึ้นไป แล้วยังมีตัวเลขตามรายงานมาถ้าคิดแค่ 50% เนี่ยย่อมมีมากถึง 87 คนเมื่อไปรวมกับ 188 เสียงเท่ากับเกิน 251 เสียงมากกว่าครึ่งหนึ่งของสภาคือ 500 เสียงไปแล้วนะครับ ถ้ามีงูเห่าบางจำพวกเกิดเบี้ยวไม่มา แล้วก็มีการโหวตเปิดเผยเรียงตามตัวอักษรแบบปี 2562 เนี่ยนะครับ ถึงตอนนั้นย่อมจะเข้าสถานการณ์ที่เรียกว่าผีถึงป่าช้า คือเมื่อคนจัดการแต่ละฝ่ายทั้งสวทั้งงูเห่าและก็พรรคเสียงข้างน้อยถ้าเบี้ยวกันขึ้นมาเนี่ยทำให้เสียงในสภาผู้แทนราษฎรจากงูเห่ามา 40 รวมเสียงยังไม่ถึงครึ่งของสภาแต่เสียงโหวตพลเอกประวิตรจะเกิน376 เสียงเข้าไปแล้ว มันก็จะก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมทันทีนะครับ ด้วยเหตุของไฟเขียวที่ถูกนำมาใช้นี่แหละครับ จึงทำให้เกิดข่าวลือและก็ข่าวปล่อยตามมาทั้งนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติถูกปล่อยข่าวว่าจะลงแข่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบ้างอะไรบ้าง แต่ก็โดนปฏิเสธแบบทันควันนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีข่าวลือว่าจะนำไปสู่การปฏิบัติการของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในกรณีส่งข้อกล่าวหานายพิธาขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญโดยไม่จำเป็นต้องรอ 15 วันตามการอ้าง เรื่องการขยายเวลาการไต่สวนให้เพิ่มอีกก็ได้นะครับ สถานการณ์ทางการเมืองจากนี้ไป จนถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ 13 กรกฎาคมเนี่ย น่ากังวลครับ น่ากังวลการตัดสินใจปฏิบัติการฉับพลันเนี่ยย่อมเกิดขึ้นได้ทุกขณะนะครับโดยกลุ่มอำนาจเก่า มีการประเมินทางการเมืองแบบนาทีต่อนาที เนื่องจากเกิดการชิงไหวชิงพริบกันถี่กระชั้นขึ้นเพราะความไม่ไว้วางใจกับผลการเจรจาที่ผ่านมา ซึ่งจะพลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับจึงหาทางป้องกันไม่ให้ถูกเบี้ยวซ้ำแบบเลือกประธานสภานั่นแหละครับ สถานการณ์วันที่ 7 กรกฎาคมเนี่ยหากตัวเลขจำนวนงูเห่าสวภาซึ่งอ้างกันว่ามีถึง 87 คนแล้ว คงต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าเป็นจำนวนมาก ถ้าพิจารณาในสถานการณ์การเลือกตั้งที่ผ่านมา มีคนจากพรรคหนึ่งไปช่วยผู้สมัครอีกพรรคหนึ่งย่อมมีความเป็นไปได้สูงนะครับกับงูเห่าสวภาที่ฝากเลี้ยงกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นติดตามครับวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ติดตามอย่างใกล้ชิดให้ถึงที่สุดนะครับอาจจะพลิกเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้เนื่องจากว่าการเมืองเนี่ยชิงไหวชิงพริบกันสูงยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ